ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพหนองตาคง ตำบลหนองตาคง อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี นายอลงกรณ์แอครัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานเปิดโครงการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า และตรวจสุขภาพแรงงานต่างด้าว พร้อมเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เพื่อความปลอดภัย และเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมโรคแรงงานต่างด้าว อำเภอโป่งน้ำร้อน และอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี ในรูปแบบโป่งน้ำร้อนโมเดล นำร่องการคัดกรองป้องกันโควิด สิบเก้า บูรณาการความร่วมมือภาครัฐและเอกชน โดยผู้ประกอบการนายจ้างแรงงานเป็นผู้ออกค่าใช้จ่าย ซึ่งการคัดกรองโควิด สิบเก้า และโรคติดต่อทั่วไปในแรงงานที่เข้ามารับจ้างเก็บลำไย และแรงงานภาคการเกษตรเชิงรุกในจังหวัดจันทบุรีครั้งนี้ เป็นการดำเนินการครั้งที่สอง เพื่อให้แรงงานต่างด้าวที่ตกค้าง และทำงานในจังหวัดจันทบุรี เป็นแรงงานสะอาด ปลอดจากโรคติดต่อทุกชนิด และสามารถต่อยอดเป็นแรงงานภาคการเกษตร รับจ้างช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนผลไม้ ในฤดูการผลิตที่จะถึงนี้ ขณะที่การคัดกรองเชิงรุกครั้งนี้ มีเป้าหมายคัดกรองแรงงานต่างด้าวที่ตกค้าง และทำงานภาคการเกษตร จำนวนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คน โดยจะดำเนินการคัดกรองวันละ หนึ่งพัน คน และจะได้รับบัตรรับรองผ่านการตรวจสุขภาพ ตามมาตรการโควิด สิบเก้า โดยสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี